ใช้ทักษะในการดม
ขอไปยกอ่ะ
ใส่ให้คุณแม่หันหน้ามาสิเฮ้ยเออ
หอมอ่ะ
กินอะไรอ่ะ
กินเหมือนนะ ไอ้พริกเอาไม้ไปรวมกันไม่ใช่ ไปตั้งไว้เอาไม้ไปตั้งไว้เมื่อกี้ลืมสั่ง ไอ้ไม้พองไปตั้งไม้งามให้เรียบร้อยเลย
มาทอง
ไปทางนู้นน่ะพริกหัวแถวอะล้มแล้ว เอาไป น้องครีมไม่เคย หน้าดำปีใช่
กูเข้าไปยันฟันเลยฟันเลย
อุ้ยหกแม่
กินอะไรวะ ไปดมนี้หน่อยดิ เอาดมไม่ออกวะ
ไม่พูดยังไม่พูดนะคะเก็บไว้ในใจ ไม่ต้องเอาออกมา
อันนี้ค่ะ แล้วนี่
ค่อยตอบว่ามันมีอะไร
กระเทียมค่ะ
ไปเจออะไร ใช้ประสาทสัมผัสในเรื่องของการมือสัมผัสนะคะเพราะฉะนั้น ไม่ต้องบอกว่าเอ๊ะอะไรอะไรยังไม่ต้องพูดนะคะ ยิ้ม โอ้ ดูสิเจออะไรเนาะเอ๊ะมีอะไรอยู่ในนี้นะ ตายแล้ว เอ๊ะ หรือว่ามีปลาไหล หรือว่ามีปลา หรือว่ามีกบ
ใครวะ
ตายแล้ว สงสัยมีอะไรอยู่ในนี้แน่เลยตายตาย ระวังนะ
ทำทุกคนนะคะต้องผ่านทุกคนนะ
โอเคยัง
กิจกรรมนะคะต้องมา
คนไปให้มันคล้ายๆสดๆเลยลูกข้างล่างอ่ะ
ลงแล้วนะ
เอ๊ะมีอะไรนะ
ใช้สมุดจะจดบันทึกไว้ก็ได้ข้างล่างมีที่ว่างเนี่ยจดได้เลย
ระวังด้วยนะ เจออะไรหนอ กบหรือเปล่า มีไหมกบอ่ะ
จดไว้ข้างล่างก็ได้เป็นความรู้
หรือว่าปลาไหล มีหรือเปล่าเนาะ
ประโยชน์ประความรู้ถ้าเราเข้าป่าเราใช้
ให้ใช้ตามองนะคะ ใช้มือสัมผัสดูสิ